สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สุคนเนาะครับ ไปตลาดมาอีกแล้วครับมื้อนี้เนาะครับพี่น้อง ได้ขนมมาแล้วครับพี่น้องขนมอ่า นี่ครับพี่น้อง ขนม ทอดเนาะครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ ครับครับได้ปลาดุกมาตัวนึงเนาะครับพี่น้อง ปลาดุกตัวบักใหญ่เลยเนาะครับพี่น้อง แล้วก็มีปลาหมึกแต่ว่าน่าจะเป็นปลาหมึกปิ้งเนาะครับพี่น้องปลาดุกย่าง ปลาปลาหมึกย่างเนาะครับปลาหมึกย่าง มาจากตลาดพี่น้องเอ้ยของแพงครับพี่น้อง ครับจิ้มปลาดุก ครับแบบจิ้มปลาดุก ของแพงครับพี่น้อง สุดยอดเลยซื้อหยังกะ แพงไปเบิดไปอย่างกูเดียวเลยเนาะครับพี่น้องบ่มีแล้วอันละห้าบาท มีอันสิบบาทแต่ห้าบาทก็หายากแล้วเนาะครับพี่น้องซุมื้อนี้ ครับได้ขนมเป็นทอดไปกินนำเนาะครับพี่น้องแล้วก็ อันนี้เขาเรียกขนมอีหยัง ขนมอีหยังเนาะนี่เนาะ ผมก็บ่รู้คือกันนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าเคยกินอยู่แต่น้อยๆเนาะครับเขาเจ้าสิใส่เป็นซองเป็นซองเนาะขนม หยังบุ ถ้าพี่น้องรู้จักก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับ ปลาดุกเนาะครับพี่น้องอันนี้ซื้อ ไปลูกสาวกินกับข้าวเนาะครับพี่น้อง ไปตลาดมาเนาะครับมื้อนี้ เมนูเนาะครับมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิอ่อมไส้เนาะครับพี่น้อง อ่อมไส้รวมเนาะครับพี่น้องใส่ผัก เครื่องในรวมหมูครับพี่น้องใส่ผัก ประสานพี่น้องมันสิเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้องสิแซ่บบ่เนาะ ใส่ตะไคร้ใส่หยังลงไปแล้วเนาะครับ หม้อกำลังฟดเนาะครับรอให้เปื่อยจักหน่อยก่อนเนาะครับเดี๋ยวสิเอาผักลงเนาะครับพี่น้อง กินกับข้าวแบบ ดีเนาะครับกับข้าวสวยเนาะครับพี่น้องแล้วก็มีแจ่ว น้ำพริกปลาดุกมานำแล้วเนาะครับพี่น้องเราก็สิกิน แจ่วไปนำเนาะครับ เดี๋ยวผมตำบักพริกก่อนเด้อครับเด้อเนาะครับพี่น้องเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกนะครับพี่น้องผงชูรสเนาะครับน้ำปลาเกลือ เนาะครับ ผมก็ถ่ายแบบบ้านๆเนาะครับพี่น้องทำแนวกินแบบบ้านๆให้ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเบิ่งเนาะครับพี่น้องอย่าเฝ้าเบื่อผมเด้อครับ เป็นกำลังใจผมเด้อครับพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่ยังให้กำลังใจผมอยู่ตลอดนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆเด้อครับ นะครับผมตำบักพริกก่อนเด้อครับ กับซอยหอมก่อนเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยส้มต่อเนาะครับ ครับพี่น้อง ตำบักพริกใส่แล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาผักลงเนาะครับ ผักก็มี ผักชีนะครับพี่น้อง ผักชีลงไปเลยนะครับผักชีผักหอมบัวเนาะครับพี่น้องหอม ไส้บัวหมู มือนี้ครับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ฝีมือแม่บ้านคือเก่าเนาะครับ น่ากินมากเลยครับพี่น้อง น่าแซ่บบ่ครับ สุกแล้วเด้เลยครับพี่น้องปรุงรสแล้วเรียบร้อยแล้วครับ หอมไส้บัวหมู ใส่ ใส่ผักชี ใส่ผักชีเนาะครับพี่น้องใส่ผักหอมบัวเนาะครับ แซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้เนาะครับไปตลาดมาก็ได้ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องแนวกินเนาะครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนเนาะครับพี่น้องใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาลงไปแล้วเนาะครับ ใส่เกลือใส่พริกใส่ตะไคร้ลงไปแล้วเนาะครับพี่น้องชิมรสชาติลองเบิ่งเนาะครับ อู้คักๆครับพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะครับพี่น้องคันว่าขึ้นชื่อว่าหอมใส่ผักชีผัก บัวแล้วเนาะครับหยังก็แซ่บเบิดเนาะครับ หอมแบบบ้านๆเฮาเนาะครับพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้องผักก็สุกแล้ว เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวนำกันเนาะครับ ครับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับมื้อนี้ ฝากนำด้วยเด้อครับพี่น้อง กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากผมเนาะครับ ขอกำลังใจจากพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับที่ยัง คอยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมตลอดเนาะครับ ครับพี่น้อง ก็เทใส่ถ้วยเนาะครับพี่น้อง ตำแจ่วเนาะบาดนี้ครับ อ่อมเครื่องในหมูใส่ผักชีผักผักชีเนาะครับผักหอมบัว สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับไว้กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเด้อครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ